พัทยา Dinosaur Kingdom หรือว่าสวนไดโนเสาร์พัทยาไดโนเสาร์ที่นี่นะฮะตัวใหญ่เท่าจริงแล้วก็ขยับได้ด้วย
ค่ะหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ราชสีมาซอรัส
โอ้โหเท่อะอุ้ยเจ๋งอ่ะ
สยามโมซอรัส ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะรู้สึกไหมมันขยับเยี่ยมไปเลยค่ะ
จะมีกิจกรรมไดโนออกไข่นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าบนหัวทีเล็กซ์มีขน
อุ้ย อุ้ย เราจะไปให้อาหารนกอีมูกันค่ะ
โอเค
สคิวคามาจุกชา
เขามาจุ๊บจ้าจุ๊บ
กะกังน้ำแม่
แปลว่าอะไรอะคะ ก้าขอดูแลช้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราดูแลตัวเอง แม่สนุกมากเลยเหรอเนี่ย